ประกอบด้วย 1. เครือข่ายชาวไทยภูเขา 9 เครือข่ายเผ่า 4. สื่อมวลชน และบัดนี้ได้เวลาเปิดงานณบัดนี้ แล้วแต่จะโปรดกระหม่อมนายธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
9 เผ่า การที่ท่านได้มารวมอยู่อย่างนี้ ก็รู้สึกเป็นที่ น่าปลื้มใจดี และ ผมจะ เอาไปกราบบังคมทูลพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะ การที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งโครงการหลวงขึ้นเพื่อให้ไปทำงานบนดอยนั้นไม่ใช่แต่ว่าเป็นแต่เพียงช่วยชาวเขาอย่างเดียวนะ ความดีของชาวเขาที่ทำอยู่บนดอยเนี่ยจะปรากฏขึ้นข้างล่างด้วยอย่างเช่นว่าเมื่อชาวเขาทำไร่ ไม่เลื่อนลอยไม่ต้องตัดต้นไม้แล้วข้างล่างก็จะ ได้รับผล เพราะฉะนั้นเอง ผมดู มองลงไปข้างล่างเห็น ชาวเขาหลายๆเผ่าอย่างนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นที่น่ายินดีมากแล้วก็เลยขอจะเปิดงานซะเลยนะครับขอบคุณ
องสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ภูมิพล มิ่งสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
ครับศาสนาคริสต์ แล้วก็ หลังจากนั้นจะเป็นของพี่น้องชนเผ่า ที่จะ ส่ง ใจไปให้กับพระเจ้าอยู่หัวนะครับสักครู่หนึ่งก็ขอ เส้นได้เส้นนั้นนะครับ
ที่แรกคือ
ภาวนาอธิษฐานขอต่อองค์พระพุทธเจ้า เพื่อ
มณิโชติละโส ยะถา วินาศตุมาเตภวะตุวันตเตเลสเนจังโวตาปัจจายโน สุขัง ปา ลังอายุตัวปังโส อติกาจติอังโตเตกายยาสวะโหติยารากันตุสัพพเทวตา ปะปะเทวตาสัมปธรรมานุภาเวนัสตาโสติ สุเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
ท่านผู้มีเกียรติตลอดจนผู้ที่มาร่วมงานนะครับต่อไปจะให้พี่น้องชนเผ่านะครับทุกเผ่านะขอ ให้จากทุกชนเผ่านะครับ เรา อธิษฐานนะครับอธิษฐานใช้เวลาประมาณ3 นาทีนะครับให้ตัวแทนชนเผ่ายืนข้างหน้าแล้วก็ เผ่าใดที่จะขึ้นเวทีมาพูดข้างบนได้นะครับตรงนี้ผมจะให้เวลาเราประมาณ3 นาทีให้กับ ทูลพระบาทหม่อมเจ้าจินเดชนะนำกลับไปที่วังนะครับเพื่อจะได้ไปถวายพระเจ้าอยู่หัวต่อไปนะครับ
ได้ยองจุพีกะ ชมันเจจูจอยางานี้นะได้ก็ดูสางไง ผงชาเนี่ยนี่ยองก็มีมังเงยที่ชา ได้เดินทางกิ้วจอมพิงอากาศ
เดินชมพิธีกรรมของแต่ละเผ่าซึ่งขณะนี้ให้ผู้ถือ สายได้สายสิญจน์นี้รอก่อนนะครับส่วนพี่น้องทุกท่านนะครับก็ กลับหลังหันเดินเข้าไปในบ้านของตัวเองนะครับ
ตัวแทนพี่น้องเผ่า
โอ้เขาไปน้อยว่า
หมดจากเราเกี่ยวจะฟุ้งยาเราจะ
ชี ซึ่งว่าอัปปุมุกติจุเตยพระเจ้าอยู่หัว เราขออายุสุ
อ๋อ โอ้พ่อที่ตอบแพ้โอ้พ่อโอ้เนี่ยโอ้อาจารย์ พานุอาจารย์พานุอ่ะย่อมาปียมมาบุกแผล อาจารย์พานุอาจารย์พานุ อาจารย์พานุ เขาจะมีชุดสำหรับ ที่สืบชะตาเนี่ย จะไปถวายกับใครใครไป ชุดเสื้อผ้าที่สืบชะตาเนี่ย
เอา รวบรวมทั้งหมด
เขาถือว่าเป็นการ ชำระร่างความไม่ดีออกจากหมู่บ้าน
นะคะถ้าเกิดว่าพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีเขียนทับศัพท์มาเลยพูด อ่านไม่ค่อยได้สำเนียงเหมือนของชาวดารา
เผ่าปะลองเหรอครับ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่ไหนครับ อ๋อ
บ้านสัญชาค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ อยู่ที่ไหนครับ
โอ้ยถูกมาเลยห้วยหมักเลียงค่ะฝาง
ห้วยหมักเกลี้ยง
ค่ะ
วันนี้มาในงานอะไรครับ
งานชนเผ่าค่ะ
เฉลิมฉลองเพื่อในหลวงของเราใช่ไหมครับ เป็นเผ่าอะไรครับเนี่ย
เผ่าดาราอ้างค่ะ
เผ่าดาราอ้างเหรอครับ โอ้ยันเชเล่เชกายเราละเงาเก่าละ
จังหวัดเชียงใหม่ ครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญ
หนูแม่ขอแช่เลยแล้วผม
แม่แต้วแช่
แม่แต้วแช่เวลาเอามาข้าวแช่เลย
ก็ลอกข่าวแช่
ก็ลอกข่าวล่ะ งาโปละ
สหกรณ์
บ้านสหกรณ์
หมู่ที่9ตำบลสันมหา
โอ้ สนุกไหมครับวันนี้ชอละยัน
สนุกค่ะ
จะเอาเบอร์โทรไหม
ครั้งแรกนะคะเนี่ย
อ๋อครั้งแรกเลยครับ
ค่ะ
วันนี้มาร่วมงานอะไรนะครับ
งาน <laughs> อะไรอ่ะ
โอเว
รวมใจภูเขา เทิดพระเกียรติในหลวง
หนูกาลาถวายพระพรพี่ไปแล้ว
โยงานค่ะย่าพระเจ้าอยู่หัว เรารักในหลวงค่ะ
โอ้บูย่าแม่หนูหนูติดกันแล้วเว้ย ฉี่ชออยู่ครับ เผ่าก็ฉีนี่อยู่ทางไหนของประเทศไทยครับ
ส่วนใหญ่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่นะครับ
อำเภอเชียงดาว
อ๋อ
แล้วก็อำเภอพร้าว
ครับ
ที่ เชียงรายก็มีเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ว่าน้อยมาก
น้อยมากเลยครับ วันนี้มาร่วมงานอะไรนะครับ งาน
ถวายเกียรติครองศิริราชครบ60 ปี
อ๋อ เต้นถวายในหลวงนะครับ
นะครับ เพื่อที่จะมาร้อง แล้วก็ถวายให้กับในหลวงของเรานะครับ ครับขอเชิญศูนย์การแสดงของพระเนาะ ในด้านเนาะในเมาในด้านในมือ จุดแจ้งสู้จอภาพจอ เมาในมือเจ้าค่ะ